สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD บอลไทยคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารของตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันของวงการฟุตบอลไทยที่น่าสนใจเรามาดูกันว่ามีดีลไหนที่มีความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมากันบ้างก่อนที่จะไปรับชมในคลิปเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นี้รวมถึง Facebook Fanpage FD บอลไทยในชื่อเดียวกันตอนนี้นั้นผมกำลังอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยทั้งตลาดซื้อขายนักเตะรวมถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติผ่านทาง Facebook Fanpage ก็อย่าลืมไปติดตามไปให้กำลังใจผมได้นะครับผม คลิปนี้เรามาเริ่มกันที่อัปเดตข่าวสารของฟุตบอลทีมชาติไทยกันสักเล็กน้อยก่อนโดยเฉพาะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เรานั้นตกรอบไปแบบน่าเสียดายโดยมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาอัปเดตสถานการณ์ของฟุโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยหลังพลาดเป้าหมายสำคัญอย่างการผ่านเข้ารอบในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียและฟุตบอลโลกหญิงที่ประเทศบราซิลซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมชบาแก้วจะไม่ได้ไปเล่นใน2รายการใหญ่อย่างไรก็ตามมาดามแป้งยืนยันว่ายังให้โอกาสอิเคดะได้พิสูจน์ผลงานต่อโดยมีภารกิจสำคัญรออยู่คือฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนและกีฬาซีเกมซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเพราะเรามีการเตรียมทีมอย่างดีทั้งดึงนักเตะลูกครึ่งและได้โค้ชระดับโลกอย่างอิเคดะแต่ต้องยอมรับว่าเด็กไทยที่เล่นกับอินเดียอายุเฉลี่ยแค่ 21 ปีอาจจะยังไม่พร้อมทั้งสภาพร่างกายและประสบการณ์โดยมาดามแป้งกล่าวทั้งนี้นายกสมาคมเผยว่าโค้ชอิเคดะมีความกังวลกับผลงานและเคยเปรยถึงความพร้อมในการลาออกแต่จากการพูดคุยเขายังขอโอกาสอีกครั้งและพร้อมพาทีมสู้เต็มที่ใน2ทัวร์นาเมนต์สำคัญที่กำลังจะมาถึงในส่วนของแนวทางการเตรียมทีมนั้นมาดามแป้งเปิดเผยว่าจะมีการเรียกนักเตะที่มีประสบการณ์กลับมาช่วยทีมอาทิไหมธนีการแดงดาและหมิวศิลวรรณอินตามีรวมถึงมีแผนจัดแคมป์เก็บตัวยาวเพื่อยกระดับความฟิตและความเข้าใจเกมของนักกีฬานอกจากนี้ยังมีแผนปรับโครงสร้างฟุตบอลหญิงทั้งระบบโดยจะขยายระยะเวลาฟุตบอลลีกหญิงให้ยาวขึ้นจากเดิม 4 เดือนพร้อมจัดการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเพิ่มเติมเพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะหน้าใหม่ได้แสดงฝีเท้าและสร้างฐานฟุตบอลหญิงให้มากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันมาดามแป้งยังเผยถึงข้อกังวลเรื่องการไม่ใช้งานนักเตะลูกครึ่งที่มีความได้เปรียบทางร่างกายซึ่งได้มีการพูดคุยกับโค้ชอิเคดะไปแล้วฟุตบอลหญิงไทยไม่เหมือนญี่ปุ่นที่มีนักเตะมากพอจะทดแทนกันได้หมดอิเคดะได้เรียนรู้แล้วว่าในไทยเรายังต้องใช้นักเตะที่เหมาะสมกับบริบทและต้องผสมผสานทั้งกับประสบการณ์กับพลังหนุ่มสาวให้ลงตัวที่สุดมาดามแป้งนั้นกล่าวทิ้งท้ายโดยสำหรับโปรแกรมในฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในปี 2568 นั้น อิเคดะจะได้โอกาสแก้ตัวในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศเวียดนาม ที่จะลงแข่งขันในวันที่ 6-19 สิงหาคม และต่อมาก็จะมีฟีฟ่าเดย์ที่จะแข่งขันในวันที่ 20-28 ตุลาคม แล้วก็จะมีฟีฟ่าเดย์อีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนวันที่ 24 และก็ยาวไปถึงวันที่ 2 ธันวาคม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายของปีนี้ก็คือศูนย์บอลซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ที่จะแข่งขันกันในวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม ในมุมมองของผมกับโค้ชอิเคดะ จากที่ผมได้มีโอกาสติดตามดูฟอร์มการเล่นของฟุตบอลหญิง ตั้งแต่ยุคก่อนหน้ามาถึงยุคของโค้ชอิเคดะ ผมชอบในแนวทางของกุนซือแดนปลาดิบรายนี้ คือผมรู้สึกว่าบอลหญิงของเรานั้นเล่นเป็นโมเดิร์นฟุตบอลมากขึ้น เมื่อก่อนคือสกัดได้สาดบอลยาว แล้วให้กองหน้าวิ่งไล่ แล้วก็ไปเสียบอลง่ายๆแดนบน แต่เดี๋ยวนี้มีการเซตบอลบิวอัพบอลมากขึ้น และทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนอุ่นเครื่องที่ไปเล่นที่ UAE กับจีน แล้วเจอทีมที่แข็งแกร่งทั้งรัสเซีย แซมเบีย จีน และเกาหลีใต้ เมื่อก่อนเจอทีมพวกนี้เนี่ยไปไม่ถึงหน้าปากประตูเขาหรอก โดนขึงเขาอยู่ข้างเดียว แต่ในยุคของอิเคดะนั้นเราสามารถเอาบอลไปป้วนเปี้ยนในแดนที่ 3 ได้บ่อยขึ้น ถึงแม้ผลการแข่งขันจะยังไม่ได้ก็ตาม แต่มันยังเห็นการพัฒนาและผมมองว่าโค้ชอิเคดะนั้นก็คือของจริง แต่ mindset ของโค้ชญี่ปุ่นนะที่ทำให้มักจะไม่ประสบความสำเร็จ คือจะเน้นสร้างเน้นให้โอกาสมากเกินไป คือวิธีนี้ก็ใช้กับนักเตะญี่ปุ่นได้เพราะคุณภาพสูง และมีปริมาณค่อนข้างเยอะ แต่กับไทยนั้นนักเตะแบบนั้นมีน้อย บางทีการ rotation ทีม แค่คน 2 คนทีก็เป็นปัญหาแล้ว แถมบอลหญิงชุดนี้ต้องยอมรับว่ามันมีช่วงที่หยุดชะงักไปช่วงหนึ่ง หลังจากที่เราเล่นบอลโลกปี 2019 นักเตะหลายคนอำลาทีมชาติ ประกอบกับมีปัญหาโควิดทำให้ฟุตบอลหญิงไม่มีแข่ง ลองไปสังเกตดูว่าทีมฟุตบอลหญิงของเรานั้นจะขาดนักเตะที่อายุระหว่าง 24-27 ปีในทีมชุดนี้ แล้วยิ่งทีมชุดนี้ไม่ได้เรียกตัวเก๋าที่เคยเล่นบอลโลกตามที่มาดามแป้งได้กล่าว แล้วมีแต่เด็กลงเล่น กลายเป็นว่ารับแรงกดดันไม่ได้ ถึงแม้ผลงานจะล้มเหลว แต่มันก็ยังพอเห็นการพัฒนาได้อยู่ แล้วโค้ชอิเคดะเองก็รับงานคุมทีมแค่ครึ่งปีเองด้วย ก็ลองให้โอกาสในปีนี้เขาดู ถ้าไม่ดีค่อยปลดก็ยังไม่สาย เพราะกว่าบอลหญิงจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็อีก 4 ปีนู่นเลย ถ้าให้เขาสร้างไปเลย เด็กๆชุดนี้ที่หลายๆคนยังเป็นวัยทีนกันอยู่ บวกกับเด็กจาก U19 ที่ทำผลงานได้ดีที่ประเทศเวียดนามที่ได้แชมป์อาเซียนมาได้ ก็จะสุกงอมพอดี เราก็อาจจะกลับไปอยู่ในที่ที่เรานั้นควรจะเป็นก็เป็นได้ ต่อมาเรามาที่ข่าวสารการย้ายตัวของเจ้าของแชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุด อย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อน เมื่อวานนี้ทีมได้เปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการเซตใหญ่รวดเดียวถึง 6 ราย รายแรกก็คือกรพัฒนารีจันทร์ สประตูจอมหนึบอนาคตไกลจากลำพูนวอริเออร์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพปราสาทสายฟ้า โดยมือกาวัย 27 ปี เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลอย่างจริงจัง กับโรงเรียนสารวิทยา ก่อนจะเข้ามาเป็นเด็กฝึกของบางกอกกลาส FC ปัจจุบันคือ BG ปทุมยูไนเต็ด โดยเริ่มมีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุด B ก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2018 แต่ก็ถูกส่งไปให้กับหลายทีมยืมตัวใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น FC ลงสนามไป 29 นัด เชียงใหม่ FC ลงสนามไป 31 นัด โปลิสเทโร FC ลงสนามไป 4 นัด ก่อนจะหมดสัญญากับทาง BG ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งเจ้าตัวได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดไปเพียง 12 นัด ต่อมาก่อนฤดูกาล 2023 ถึง 2024 จะเริ่มขึ้น ลำพูนวอริเออร์ได้คว้าตัวเด็กหนุ่มชาวจังหวัดลำพูน กลับไปรับใช้ทีมบ้านเกิด โดยตลอด 2 ฤดูกาลกับทีม ลงสนามช่วยทีมไป 22 นัด เก็บได้ 11 คลีนชีต จากนั้นเมื่อหมดสัญญา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำการคว้าตัวร่วมทัพ เพื่อเตรียมสู้ศึกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โดยเจ้าตัวนั้นจะสวมเสื้อหมายเลข 29 ให้กับทัพปราสาทสายฟ้า รายที่ 2 ก็คือชินภัทรลีออกแนวรับทีมชาติไทยชุดใหญ่จาก BG ปทุมยูไนเต็ด โดยดาวเตะวัย 28 ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม เข้าสู่เส้นทางฟุตบอลอย่างจริงจังกับราชาขาสั้นอย่างโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ก่อนก้าวเข้าสู่ฟุตบอลอาชีพกับ muangthongunited ชุด B ในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ทว่าไม่มีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัด และถูกปล่อยให้กับทีมพันธมิตรอย่างอัสสัมชัญยูไนเต็ดและพัทยายูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งาน โดยตลอดสัญญายืมตัวลงสนามไป 23 นัด ก่อนที่ในปี 2017 จะถูกเชียงรายยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทัพ และอยู่กับทีมยาวจนถึงฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ลงสนามทุกรายการรวม 206 นัด ทำไป 6 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ คว้าแชมป์รวม 7 โทฟี่ จากนั้นในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ย้ายมาร่วมทีม BG ปทุมยูไนเต็ด ลงสนามให้กับทีมไป 44 นัด ทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ต่อมาในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมา ถูกปล่อยให้กับราชบุรี FC ยืมตัวไปใช้งาน ลงสนามไป 20 นัดทำไป 1 ประตู และเมื่อจบฤดูกาลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้คว้าแนวรับเจ้าของส่วนสูง 181 เซนติเมตรมาร่วมทีม โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 75 ลงสนามในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ทั้งนี้เจ้าบอมก็เคยติดทีมชาติไทยมาแล้วทุกชุดไล่ตั้งแต่เยาวชนทีมชาติไทย U16 จนถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงสนามรับใช้ชาติในทุกรุ่นรวมกว่า 51 นัด พร้อมกับคว้าแชมป์กับทัพช้างศึกมาแล้ว 3 รายการ ได้แก่เหรียญทองซีเกม 2017 ดูไบคัพปี 2017 เนชั่นคัพ 2016 รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี รายที่ 3 ก็คือปฐมพลเจริญนภิรมย์กองกลางตัวรุกทีมชาติไทยจากการท่าเรือ FC โดยแนวรุกวัย 31 ปี เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ก่อนจะถูกดึงตัวเข้าสู่รั้ว muangthong united ในฤดูกาล 2012 แต่ทว่าตลอดสัญญาลงสนามช่วยทีมไปเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้น โดยส่วนใหญ่จะถูกส่งลงไปให้กับหลายทีมยืมตัว ไม่ว่าจะเป็นอัสสัมชัญยูไนเต็ด นครนายก FC สมุทรสงคราม FC ก่อนที่ในฤดูกาล 2016 จะถูกปล่อยให้กับพัทยายูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งาน โดยลงสนามไปทั้งหมด 12 นัด จากนั้นกลายเป็นเชียงรายยูไนเต็ดที่คว้าตัวมิกกี้ไปร่วมทัพ โดยตลอดสัญญาลงสนามไป 32 นัดทำไป 5 ประตู คว้าแชมป์ไป 2 โทฟี่ และในระหว่างสัญญายังถูกปล่อยให้กับโปลิศเทโร FC ยืมตัวไปใช้งาน ลงสนามไป 54 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ต่อมาฤดูกาล 2021 บีจีปทุมยูไนเต็ดจัดการคว้าตัวมาร่วมทีม โดยตลอด 3 ปีมีโอกาสลงสนามไป 73 นัดทำไป 16 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์คว้าแชมป์ไป 3 โทฟี่ และยังมีช่วงเวลาที่ถูกส่งให้การท่าเรือ FC ยืมตัวไปใช้งาน ก่อนที่สิงห์เจ้าท่าจะคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวร โดยลงเล่นไป 58 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ก่อนจะหมดสัญญาและเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้าตัวมาร่วมทัพ โดยจะใส่เสื้อหมายเลข 11 ลงสนามเพื่อช่วยทีมสู้ศึกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ทั้งนี้มิกกี้สายฟ้ามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2565 จนถึงปัจจุบันลงสนามรับใช้ทัพช้างศึกไปแล้ว 24 นัดทำไป 1 ประตู และคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนมาได้ 1 สมัยด้วยกัน ต่อมาที่รายที่ 4 ก็คือยูเซฟ เอเลียส ดอเลาะแนวรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลูกครึ่งไทยสวีเดนจากบาหลียูไนเต็ดเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ โดยดาวเตะวัย 32 ปี เริ่มต้นฝึกฟุตบอลกับทีมเล็กในประเทศสวีเดน อย่างสโมสรคาบี้ ก่อนที่สโมสรลุยบีเคเยาวชนจะดึงตัวไปฟูมฟัก และดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 อยู่กับทีม2ฤดูกาลลงสนามไป 21 นัดทำไป 2 ประตู ก่อนจะย้ายไปร่วมทีม FC โรเชนการ์ดในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 แต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามตลอดครึ่งฤดูกาลทำให้นักเตะที่มีคุณพ่อเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสได้โอกาสย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยกับทีมสงขลายูไนเต็ดซึ่งขณะนั้นเป็นน้องใหม่ในดิวิชั่น 1 โดยลงสนามไป 26 นัดก่อนโชว์ฟอร์มเข้าตาทีมใหญ่ไทยลีกอย่างการท่าเรือ FC ที่คว้าตัวมาร่วมทีมในฤดูกาล 2017 ตลอด7ฤดูกาลกับสิงห์เจ้าท่า เขาลงเล่นไป 158 นัด ทำไป 10 ประตู คว้าแชมป์ FA คัพได้ 1 สมัย ก่อนหมดสัญญาและย้ายไปค้าแข่งกับบาหลียูไนเต็ดทีมดังในลีกอินโดนีเซีย โดยใน2ฤดูกาลที่ลงเล่นในลีกอิเหนา เขาลงสนามรวมทุกรายการไป 72 นัด ทำไป 4 ประตู ก่อนจะหมดสัญญาและเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้าตัวเขาเข้ามาเสริมแกร่งในแนวรับ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 24 ลงสนามในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ทางนี้ปราการหลังร่างใหญ่เจ้าของความสูง 196 เซนติเมตร มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2562 จนถึงปัจจุบันลงสนามช่วยทัพช้างศึกไปแล้ว 25 นัด ทำไป 1 ประตู และมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ AFF อาเซียนคัพได้ 1 สมัยในปี 2020 ต่อมาที่รายที่ 5 ก็คืออิลฮานฟานดี้แนวรุกทีมชาติสิงคโปร์จาก BG ปทุมยูไนเต็ดมาร่วมทัพสู้ศึกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โดยกองหน้าวัย 22 ปี ถือเป็นไม้หล่นเม็ดไกลต้น เป็นตระกูลฟุตบอลโดยแท้ โดยมีคุณพ่อฟาดี้อามัดเป็นยอดกองหน้าระดับตำนานทีมชาติสิงคโปร์และมีพี่ๆเป็นนักฟุตบอลทีมชาติสิงคโปร์ทั้งหมด โดยเจ้าตัวเริ่มต้นฝึกฟุตบอลอย่างจริงจังกับทีมฟุตบอลแห่งชาติสิงคโปร์ก่อนจะถูกส่งไปฝึกที่ประเทศอังกฤษในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ได้กลับมาอยู่กับสโมสรฟุตบอลยังไลออนที่เป็นทีมของสมาคมคัดเยาวชนฝีเท้าดีมารวมตัวกันฝึกซ้อมและส่งแข่งขันในลีกสูงสุดของแดนลอดช่องอยู่กับทีม 4 ฤดูกาลลงสนามไป 33 นัดยิงไป 13 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากนั้นในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ได้ย้ายไปร่วมทัพ อาร์บีเอสเงียตะสิงคโปร์ทีมแฟรนไชส์ของ อาร์บีเอสเงียตะทีมดังจากญี่ปุ่นโดยลงสนามไป 24 นัดทำไป 18 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์คว้าแชมป์ลีก 1 สมัยกับทีมก่อนจะย้ายไปเล่นในลีกเบลเยียมกับ KMHK เดียนเซ่ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 มีโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นก่อนที่ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 บีจีปทุมยูไนเต็ดจะคว้าตัวมาค้าแข้งลงสนามไป 30 นัดยิงไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ขอยืมตัวมาใช้งานเพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงโดยกองหน้าเจ้าของความสูง 183 เซนติเมตรจะใส่เสื้อหมายเลข 17 ลงสนามให้กับทัพปราสาทสายฟ้าทางนี้อิลฮาฟันดี้ติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2021 ในวัย 18 ปี 6 เดือนกับอีก 21 วันลงสนามไปแล้ว 17 นัดทำไป 2 ประตูและรายสุดท้ายก็คือเชนแพทีนามาแบ็กซ้ายทักษะเยี่ยมสัญชาติอินโดนีเซียที่หมดสัญญากับ KAS Eupen ทีมในลีกรองของประเทศเบลเยียมเข้ามาเติมความอันตรายริมเส้นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงโดยดาวเตะทีมชาติอินโดนีเซียที่ยังมีลุ้นไปฟุตบอลโลกวัย 26 ปีเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังอย่างจริงจังในระดับเยาวชนเมื่อปี 2007 กับสุดยอดสโมสรจอมปั้นอย่างอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมเยาวชนก่อนจะย้ายไปอยู่กับ FC อูเทรคเยาวชนในปี 2010 และพาทีมรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีคว้าแชมป์ลีกเยาวชนแดนกังหันลมได้สำเร็จก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีม U19 และ U21 และได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมสำรองที่พร้อมจะถูกดันขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้ทุกเมื่อยังได้ลงเล่นในลีกรองและลีกเยาวชนไปมากกว่า 81 เกมจากนั้นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ได้ย้ายไปอยู่กับ SC Telstar ทีมในลีกรองของเนเธอร์แลนด์ลงสนามไป 48 เกมยิงไป 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ก่อนจะถูกซื้อตัวไปอยู่กับ Viking FK ทีมดังในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ตลอด 3 ฤดูกาลลงสนามไป 89 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์เมื่อหมดสัญญาได้ย้ายมาอยู่กับ KSA Eupen ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 อยู่กับทีม 2 ฤดูกาลลงสนามไป 23 นัดก่อนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวมาร่วมทีมโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 20 ลงสนามให้กับทัพปราสาทสายฟ้าสไตล์ของเจ้าตัวนั้นเป็นแบ็กซ้ายที่มีการเติมเกมรุกที่ดุดันมีความเร็วกระชากลากเลื้อยได้ดีมีลูกคอสบอลที่อันตรายชอบสอดตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูได้ด้วยและเจ้าตัวสามารถเล่นเป็นกองกลางได้ด้วยทำให้เวลาเขาเล่นทางฝั่งซ้ายก็จะหุบเข้ามาตรงกลางมาเล่นเป็น invert fullback ให้เห็นอยู่ตลอดทางนี้เชแบทินามาติดทีมชาติอินโดนีเซียครั้งแรกในปี 2023 และยังเป็นนักเตะคนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายโดยเจ้าตัวนั้นลงสนามรับใช้ชาติไปแล้ว 11 นัดทำไป 1 ประตู คราวนี้ต้องลุ้นกันต่อว่าทีมปราสาทสายฟ้าจะคว้าใครมาเพิ่มเติม เมื่อวานนี้เปิดมา 6 คนรวด เหลืออีก 8 คนที่ทีมมีการสปอยไว้ก่อนหน้า พรุ่งนี้จะเป็นใครรอติดตามกัน ต่อมาที่ทางฝั่งของทีมม้านิลมังกรระยอง FC กันบ้าง พวกเขาประกาศคว้าตัวอานนท์อมรเลิศศักดิ์ตัวรุกวัย 27 ปี ร่วมทัพม้านิลมังกรอย่างเป็นทางการ โดยสัญญายืมตัวจาก True Bangkok United เจ้าตัวนั้นเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังในระดับเยาวชนกับคริส FC เชียงใหม่ระหว่างปี 2009 ถึง 2011 ก่อนเข้าสู่ระบบเยาวชนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี 2012 และก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2014 โดยถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสุรินทร์ซิตี้และบางกอกกล๊าส FC ด้วยสัญญายืมตัว จากนั้นย้ายไปร่วมทัพ True Bangkok United ในปี 2019 และระหว่างนั้นถูกปล่อยยืมให้กับราชบุรีมิตรผล FC และล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ FC ด้วยสัญญายืมตัวก่อนย้ายร่วมทัพระยอง FC ในที่สุด ถือว่าเป็นแข้งรายที่ 17 ที่สโมสรเสริมทัพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฉากฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยในระดับทีมชาติ เจ้าตัวเคยผ่านการติดทีมชาติไทยทั้งรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี 2018 ซึ่งอานนท์กลายเป็นแข้งใหม่รายที่ 17 ของทัพม้านิลมังกรต่อจากเสกสรรราตรี สมเกียรติคุณมี วรวุฒิศรีสุภา สหรัฐปองสุวรรณ เมธีสารคำ สหรัฐสนธิสวัสดิ์ สุภวิทย์ร่มโพพัก เวโก้ฟริโปวิช เคเวนอเลมัน สเตฟานเชปาล่า กฤษดานนทรัตน์ จูโน่บาติสตา เจ้าอัลฟอนโซคริสปิม แม้ปีเตอร์คีเว่ ทานพิสิทธิ์เหมปันดัน และชัยรงค์บุญเกิด แฟนๆม้านิลมังกรต้องรอรุ้นกันต่อว่าทีมจะเปิดตัวใครเป็นรายต่อไป ช่วงนี้ทีมเองก็เปิดตัวนักเตะใหม่ทุกวันเลย ตอนนี้มีนักเตะต่างชาติครบโควต้าไปที่เรียบร้อย เหลือแค่โควต้าอาเซียนที่ยังว่างอยู่ มั่นใจได้เลยว่าพวกเขาก็จะเปิดตัวเพิ่มอีกทั้งตัวไทยและยังเหลือตัวต่างชาติที่เป็นโควต้าอาเซียน แฟนๆม้านิลมังกรรอลุ้นได้เลยว่าคนต่อไปจะเป็นใคร คราวนี้มาที่ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกอย่างทีมพลังการ FC กันบ้าง พวกเขาปิดดีลคว้าตัวอาเลนโอยาซุน แนวรุกชาวสเปนวัย 31 ปี มาจากราชสถานยูไนเต็ด ทีมในลีกรองของอินเดีย ร่วมทีมลุยศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 โดยสำหรับอาเลนโอยาซุน เคยเป็นอดีตเยาวชนของเรอัลโซเซดัดทีมดังในศึกลาลิกาสเปน และยังเคยค้าแข่งกับ CD มิรันเดส เรอัลซาราโกซาและ CD นูมันเซีย ก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งที่อินเดียกับราชสถานยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงสนามไป 20 นัดทำไป 8 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์สไตล์การเล่นของเจ้าตัวนั้นเป็น playmaker ที่มี vision การจ่ายบอลที่ชาญฉลาด การ cross บอลการแทงทะลุช่องที่อันตราย สามารถทำให้กองหน้าได้เปรียบเวลาเข้าทำเขามีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลที่หนักหน่วง จุดเด่นของเขาเลยคือการเล่นด้วยเท้าซ้ายที่อันตรายมากๆ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาเล่นลูก set play ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยนี่เป็นนักเตะรายที่ 14 ที่มีการโพสต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อจากสรุตนาศรีณัฐสัมปการโน ปวีทัตเตมี สันติภาพราชนิยม ณัฐวุฒิสมบัติโยธา กิติพงศ์ภูแถวเชือก พีรพัฒน์โนชชัยยา อนุมาทานคูมา อดอฟฟูดักโป จอร์ลูเซโล เอเวอร์ตันดาซินวา ไรฮันสจวต และเซอร์จิโอ อาเกโร ตอนนี้ทีมเปิดตัวนักเตะที่เดินทางมาซ้อม pre-season ไปหมดทุกคนแล้ว ทั้งตัวไทยและตัวต่างชาติ ตามที่คุณหมอประวัติได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวไปหมดแล้ว แต่ก็อาจจะมีเสริมอีกก็ได้ ถ้าเกิดว่าเข้า pre-season และ squad ทีมมีปัญหา ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงโควต้าเพิ่มเติม ผมเชื่อว่าเสริมตัวมาดีกรีใช้ได้หลายตัว ปีนี้น่าจะเป็นทีมม้ามืดไทยลีกสำหรับม้าเหล็กพลังการ FC ต่อมาเรามาที่ข่าวสารการย้ายตัวผู้เล่นของทีมในศึกลีกรองกันบ้าง มาเริ่มกันที่สงขลา FC ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก 2 พวกเขาประกาศคว้าตัวคิมจูชานนักเตะชาวเกาหลีใต้ พร้อมที่จะมาดึกกำลังขุนทัพเงือกซิมิลาลุยศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 โดยคิมจูชานเคยค้าแข้งให้กับลำปาง FC สงขลา FC และล่าสุดเล่นให้กับสโมสรมหาสารคาม SBT FC เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเป็นปีที่เจ้าตัวนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทัพปูม่วง โดยลงสนามไป 35 นัดทำไป 10 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์คราวนี้มาที่ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก 2 อีกหนึ่งทีม อย่างทีมปัตตานี FC ตอนนี้พวกเขาเปิดตัวนักเตะเซตใหญ่ต่อเนื่องเลย เมื่อวานนี้พวกเขายืมตัวเจ้าโป้งชูคิดวันประเภาศูนย์หน้าวัย 24 ปีจากชูแบงคอกยูไนเต็ดลุยศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 โดยสำหรับชูคิดวันประเภาเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เติบโตจากระบบเยาวชนของแข้งเทพ โดยในเลกแรกฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าโป้งทำประตูให้กับแข้งเทพ 1 ประตูในรายการ RevoLeagueCup รอบ 32 ทีมสุดท้าย และเล่นในรายการ PEA U23 Youngster League ศึกไทยลีกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และทำไป 9 ประตู เป็นดาวซัลโวของทีมแข้งเทพ U23 และรองดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ ในช่วงเลกที่ 2 ชูคิดวันประเภานั้นย้ายไปร่วมทีมอยุธยายูไนเต็ดทีมจากศึกไทยลีก 2 ด้วยสัญญายืมตัว โดยได้ลงสนามไปทั้งหมด 10 นัด และเป็นส่วนหนึ่งช่วยให้ทัพนักรบอโยธยา เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และอีกหนึ่งคนที่ทีมเปิดตัวเช่นเดียวกันก็คือเจ้าโละสุไฮมีสาและกองกลางในวัย 22 ปีจากยะลาซิตี้กลับมาช่วยบ้านเกิดลุยศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โดยเด็กหนุ่มจากบ้านกอแล ตำบลลางา อำเภอมายอ ฤดูกาลที่แล้วนั้นลงสนามให้กับยะลาซิตี้ไปทั้งหมด 18 นัด ทำไป 2 ประตูด้วยกัน คราวนี้เรามาที่ทีมสโมสรฟุตบอลโปลิสเทโร FC กันบ้าง พวกเขาเซ็นสัญญาคว้าตัววาลโดมิโล ซัวเรส เอเกรส กองหน้าชาวบราซิลจากนครปฐมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ร่วมทัพลุยศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้า โดยวาโดซัวเรสกองหน้ามากประสบการณ์วัย 37 ปี เคยค้าแข้งให้กับหลายสโมสรในไทย ทั้ง Air Force Central ไทย Honda FC ตราด FC นครศรียูไนเต็ด นครปฐมยูไนเต็ดในฤดูกาลล่าสุด และยังเคยคว้าแชมป์ไทยลีก 2 กับหนองบัวพิชญ FC ในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ก่อนจะย้ายมาร่วมทัพมังกรโล่เงินในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โดยผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาในศึกไทยลีก 1 เขาลงสนามให้กับนครปฐมยูไนเต็ดไป 29 นัด ยิงไป 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกัน คราวนี้มาที่ทีมสุดท้ายก็คือทีมมหาสารคาม SBT พวกเขาบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวเจ้าโตมี่พลากรวกลาง ปีกจรวดทางเรียบจากทัพจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดเข้าร่วมทีม โดยเจ้าโตมี่ค้าแข้งในรังจงอางพยองมาอย่างยาวนาน 5 ฤดูกาลและสร้างสถิติไว้อย่างมากมาย ทั้งการแอสซิสต์และการทำประตูสุดสวย จุดเด่นของเจ้าตัวคือความเร็วและความแข็งแกร่งที่สามารถต่อกรกับฝ่ายรับทีมตรงข้ามได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งยังมีลูกคอสจากด้านข้างที่แม่นยำ จึงเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งชิ้นที่จะพาทัพปูม่วงมหาการก้าวไปสู่จุดหมายของทีม และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะในวงการฟุตบอลไทยในรอบวันที่ผ่านมาสำหรับในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตบ้าง ก็สามารถติดตามได้ในช่วงเช้ามืดในแต่ละวันได้เลยนะครับผม เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ